มาค่ะพี่ออฟวันนี้ fitting
ครับ fitting ครับวันนี้
ไปพี่ออฟถึงไหม
โอเคไม่เป็นไรก็ fitting กี่หมื่นฟ้าแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่ปล่อย pilot ออกไปตอนนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะสองล้านวิวแล้วนะครับก็ดีใจมากๆเลยแล้วได้เลิกสักทีเพราะว่าน้องๆก็พร้อมแล้วสำหรับที่จะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับเราก็เลยเตรียมการ fitting แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะ บวงสรวงเร็วๆนี้เนาะครับ
มาถึงคุณก้าวบ้างค่ะวันนี้เป็นไงคะ fitting พอใจไหมคะ
พอใจค่ะ แล้วก็สนุกมากๆ น้องๆ energy เยอะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ก็อยากฝากแบบ ทุกคนแบบช่วยเชียร์ เพราะว่าตอนนี้เราพร้อมแล้ว เราพร้อมเดินเกมแล้วค่ะคุณแม่
ค่ะ พร้อมค่ะ อ่ะอ่ะมาถึงน้องๆแต่ละคนบ้างมาแนะนำตัวกันหน่อย
ได้ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ โทมัสครับ รับบทเป็นพี่หมื่นฟ้าครับ
สวัสดีครับก้องครับ รับบทเป็นที่รักครับ
สวัสดีครับป๋อนะครับ รับบทเป็นพันลีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อินนะคะ รับบทเป็นจอยค่ะ
สวัสดีครับแพทครับ รับบทเป็นไทป์ครับ สวัสดีครับเซฟครับ รับบทเป็นเฮียครับ
สวัสดีครับโอครับ รับบทเป็นเลียวครับผม
สวัสดีค่ะ ต้นหลิวค่ะ รับบทเป็นพี่เบฟค่ะ
เอามาถึงกล้องโทมัสบ้างเป็นไงบ้างมาถึงวัน fitting แล้ว
ครับก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าแบบ ได้มา fitting แบบลองชุดอะไรหลายๆอย่างที่แบบเรายังไม่เคยใส่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เมื่อคืนพี่โทมัสบอกนอนไม่หลับเลย
เพราะว่าตื่นเต้น
เอ้า
ใช่ ใช่ครับ ครับก็สำหรับผมนะครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นวัน fitting ของซีรีส์ Your Sky ครับ ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ ที่ได้แบบมาลองชุดแล้วก็มามา เดินเล่นเอาจริง ๆ ครับ เพราะว่า
เดินเล่น
แบบในเพราะว่าในบรรยากาศของกองอะครับ
อ่า
ไม่เครียดเลยครับแบบสนุกมากๆครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้สนุกมากๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอพี่ๆทุกคน
เราพร้อมเต็มที่แล้วใช่ไหมคะที่จะเปิดกล้อง
ครับ พร้อมเต็มที่แล้วครับ เพราะว่าแบบก็เวิร์กช็อปมาหนักมากครับ แล้วก็แบบ เวิร์กช็อปบ่อยเวิร์กช็อปถี่มากเลยครับ ก็รู้สึกว่าพร้อมแล้วครับที่ในการที่จะเปิดกล้อง
กอง
กล้องกล้องครับ
เปิด เปิดเปิดกล้อง
เปิดกล้อง
เปิดกล้อง
อ๋อเปิดกล้องเปิดกล้อง
ปิดกล่องอะ
เอาทางน้องอูกับเซฟบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ ตื่นเต้นครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ ได้มีการแสดงแบบนี้ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วตื่นเต้นมากครับ แล้วก็เป็นเรื่องแรกเลยครับผม
เป็นไงคะหลิว
ค่ะหลิวก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเจอน้องๆทุกคนค่ะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อยากให้เป็นประสบการณ์ที่ดีกับ
ใช่
อ่ะฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้างเป็นไงบ้าง
ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสแสดงในเรื่องนี้ครับ แล้วก็รู้สึกว่า เราก็ช่วงที่ผ่านมาเวิร์กช็อปกับ ตัวละครรู้สึก ว่ารู้จักกับตัวละครมากขึ้นด้วย
ค่ะของอินนะคะก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับบทเป็นจอยที่ได้มาเล่นเรื่องนี้นะคะ ส่วนที่ผ่านมาก็มีการเวิร์กช็อปหนักมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครที่ได้รับก็เออรู้สึกค่อนข้างที่จะเหมือนตัวเอง แต่ก็ยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องปรับให้เข้ากับตัวละครค่ะ
ก็ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ ก็เวิร์กช็อปมาก็ทำให้ผมรู้จักตัวละครตัวเอง แล้วก็รู้จักตัวละครของพี่ๆทุกคน แล้วก็สนิทกับพี่ๆทุกคนมากขึ้นครับ ก็ฝากติดตาม Your Sky กี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
มาถึงพี่ออฟดีกว่าค่ะ
ครับ
ยังไงคะกับการเลือกโทมัสก้องขึ้นมากับกี่หมื่นฟ้าแล้วก็กระแสตอบรับดีมากเลย
อ๋อ ก็อื่นก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณนะครับแฟนคลับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนเลยแฟนนิยายด้วยแฟนซีรีส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าให้การสนับสนุนจริงเพราะว่าอย่างที่บอกว่า pilot ก็คือเดินทางสู่ สอง ล้านวิวแล้ว คือรู้สึกกระแสดีมากๆ ส่วนการเลือกซีรีส์ก็อย่างที่เคยอธิบายเลยเราพยายามที่จะหา character ที่ตรงกับ บทนะครับเป็นก่อนอันดับแรกครับ แล้วก็ ดีใจมากๆที่น้องเองก็เหมือนกับว่าตั้งใจมากๆเลยครับทุกคนเลยในที่นี้ที่น้องๆเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำตรงเนี้ยให้ดีที่สุด แล้วก็ให้สมกับที่แฟนๆแบบให้การ support ดีขนาดนี้ครับ
พี่ออฟคาดหวังยังไงกับกี่หมื่นฟ้าบ้าง
ก็จริงๆเราก็คาดหวังนะ เพราะเราก็รู้สึก ถึงพลังความรักของแฟนๆทุกคน แล้วก็ความตั้งใจของน้องๆทุกคนด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นซีรีส์ที่คิดว่าเป็น feel good ที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีในซีรีส์เท่าไหร่แบบ feel feel นี้นะครับ มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะอยากทำให้มันดีที่สุดนะครับ สมกับที่ทุกคนรอคอย
แล้วเปิดกล้อง
ครับอ๋อเราจะเปิดกล้องกันปลายเดือนนี้นะครับ ก็เริ่มแล้วเดี๋ยวเราจะมีบวงสรวงก็เดี๋ยว เชิญพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็แฟนๆให้กำลังใจด้วย แล้วก็จะเปิดกล้องในเดือนนี้แล้วก็จะลุยถ่ายไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะ plan on ในปีนี้แน่นอน แต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าวันไหนช่องทางไหนครับผม
เรียกได้ว่าอดใจรออีกแป๊บนึงใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าก็ ยังเขาเรียกว่าไงอ่ะก็ก็ดูตามหน้างานด้วยว่า performance ของแต่ละคนเป็นยังไง ว่าการถ่ายทำมันจะเร็วไหมหรือยังไงฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าน้องๆก็มีการเวิร์กช็อปกันอย่างแบบเต็มที่ใช่ไหมครูก้ายังไง
ใช่ค่ะ
ไหนนะคะคู่ acting ไหน
ใช่ค่ะ
การันตีเคมีคู่นี้เลย
ก็คือเรื่องนี้ก็ไม่ได้เวิร์กช็อปเองแต่ว่าก็ส่ง เวิร์กช็อปกับ ครูสองท่าน ก็คือจริงๆมีครูหลายคนมากๆเลยกับเรื่องนี้ แล้วก็เห็นครูก็ให้ feedback มาว่าน้องพร้อมแล้วที่จะแบบ ถ่ายทำ ก้าก็พร้อมแล้วเหมือนกัน พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ช่วยด้วยค่ะ
อ่ะอย่าง กี้เนาะตอนที่แบบว่า fitting ถ่ายภาพกันอะไรเงี้ยค่ะเคมีแต่ละคู่พุ่งมากเลยยังไงสิ
หนูใช่ไหม
ใช่การันตี
ไม่เอาจริงๆเวลาเคมีพุ่งแฟนๆก็จะแบบชอบกันใช่ไหมเอา ก็คิดว่าจริงๆแล้ว เคมีของแต่ละคนเกิดขึ้นด้วยความสนิทกันแล้วก็มีความธรรมชาติก็เลยทำให้แบบแฟนๆตกหลุมรักได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ยเวลาน้องเขาเขินกันเองเราก็เขินไปด้วยใช่ไหมล่ะคุณแม่เนาะเนี่ยจริงๆทุกคนก็รู้สึกว่าแบบก็เขินกันเองก็ว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ ของซีรีส์ รักโรแมนติก มันเป็นเสน่ห์ของซีรีส์รักโรแมนติกแหละเมื่อไหร่ที่น้องอินกับตัวละครหรือว่าน้องอินกับความรัก เนาะ
ครับผม
ก็จะทำให้เราเขินไปด้วยแล้วน้องก็จะเขินไปด้วย
แล้วอย่างตอนน้องๆเขินกันนี่คือเป็นยังไงคะเราจะต้องทำยังไงให้น้องหายเขินไหมเพราะเมื่อกี้แค่สบตากันก็โอ้โห
เขินแล้ว
หนูว่าแล้วก็ดีแล้วนะ
เราก็ต้องเขินกันบ้างเนาะ
มันก็ต้องเขินกันเวลาเขินกันเราแบบเราก็จะแบบรู้สึกอินกับเขาไปด้วยไงใช่ไหม เขินไหมเขิน
ครับครับผม
พูดพูดไปอย่าให้แม่เสียหน้าเขินไหม
ใครใครที่ใครที่รอดูเรื่องนี้ก็คือเตรียมแบบว่าฟินจิกหมอนเลย
ได้หนูว่าเราสามารถกลับมาใช้คำว่าฟินจิกหมอนขาดได้เลยณตอนนี้
อยู่
นี่ฝึกหรือยังฝึกฟินจิกหมอนหรือยังคะ
จิกไงจิกไง
เพิ่งตัดเล็บไปอะครับ
เออ จบละ
งงมาก
งั้นเราเปลี่ยนมาเป็นแบบสมองไหลแทนได้ไหม
ได้
เราต้องเตรียมกระมังมาลองเลยหรือเปล่า
หนูว่ากระมังเล็กไป
เออเราต้องเตรียมอะไรมา
ต้องเป็นอะไรดีคะต้องเป็นอะไร
เราต้องเรียนแม่น้ำค่ะ
ไหล
งั้นปล่อยให้มันไหลไป
ไหลไปเลยให้มันไหลไป
ปล่อยให้ไหลไป ลอยลงสู่ทะเลค่ะ
งั้นงั้นฝากงั้นให้แฟนๆแบบรอติดตามเพราะว่าน่าจะใกล้แบบบวงสรวงและเปิดกล้องแล้ว
ให้เป็นกำลังใจหน่อย อ่ะพี่ออฟเลยค่ะ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเป็นน้องๆเนาะครับก็ฝากด้วยนะครับกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series นะครับก็เป็นซีรีส์ feel good แต่ว่าจริงๆก็แฝงแบบแนวคิดน่ารักน่ารักอะไรบางอย่างเหมือนกันนะแบบว่านอกจากจะมีความสุขกับการได้เห็นเคมีของแต่ละคนแล้วแน่นอนว่า เราเองก็พยายามที่จะสอดแทรกอะไรบางอย่างไปที่มันดูแล้วแบบคิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับอืมเกี่ยวกับประเด็นแบบน่ารักน่ารักเนาะของความเป็นมิตรภาพต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ใครที่คิดถึงแบบซีรีส์แนวแบบ feel good เนี่ยอย่างที่บอกไปมหาลัยหรือว่าความ อะไรไงครอบครัวเบาๆแล้วก็มิตรภาพของแบบพี่น้องเกี่ยวของแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับก็อยากแนะนำให้ดูเรื่องนี้ครับผมจริงๆอย่างที่ได้เคยแจ้งไปว่าตัวของนิยายได้มีการแบบว่าดัดแปลงมาเป็นบทซีรีส์ครับก็จะมีการดัดแปลงประมาณนึงเลยแต่ว่าก็ได้คุยกับนักเขียนแบบกันเรียบร้อยครับก็ใครที่เคยอ่านนิยายมาก็ยังจะมีกลิ่นอายของนิยายนั้นอยู่แต่ว่าก็ยังสามารถลุ้นกับเนื้อหาได้เพราะว่าก็มีหลายอย่างที่มีการแบบปรับเปลี่ยนก็คือสนุกแน่นอนครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับเร็วๆนี้ก็จะบวงสรวงแล้วนะครับแล้วก็ on air ในปีนี้แน่นอนก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆครับในเพจนะครับ Your Sky นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าย ดูมันดิแล้วก็มันดีเวิร์กนะครับก็เข้าไปดูแบบว่าความเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาครับ
ปิดท้ายให้น้องๆแบบว่าแบบ energy หน่อย
โอเคมา
ได้ครับ
Energy ฝากฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
เฮ้
เดี๋ยวนะ
โทมัสก้องฝากเลย
ครับ
อ๋อพี่โท
อ๋อครับก็ฝาก <laughs> ก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับที่มาหาพวกผมครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่คอย support พวกผมอยู่ครับแล้วก็เล่นแท็ก FittingYourSkySeries ครับผมดีใจมากๆเลยครับแล้วก็ได้คุยกับพี่ๆในตอนเขยเขย่าพูดไม่ออก <laughs> ครับล้อเล่นเขย่าได้ ครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับเพราะว่าเอ่อแบบ feedback จากพี่ๆนั้นแบบมี คุณค่ากับพวกผมมากๆครับก็เป็นกำลังใจให้พวกผมแบบได้เยอะมากๆเลยครับผมก็พวกผมก็จะสู้กันไปต่อครับแล้วก็จะทำให้ผลงานนี้ครับมันเป็นผลงานที่ดีที่สุดที่ผมจะทำให้ได้ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนพี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพราะว่า พวกเราทุกคนก็แบบเวิร์กช็อปแล้วก็แบบตั้งใจมากสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับเย้